โปรเจกต์สี่ ทีมที่หนึ่ง Self Development Activity นางสาว Nattha Phumphrueksa กิจกรรมที่หนึ่ง วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี กิจกรรมที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กิจกรรมที่สาม วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมที่สี่ วันที่ สิบสาม ตุลาคม วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช กิจกรรมที่ห้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรเจกต์ สี่ Self Development Activity Project ทีม หนึ่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฉลิมศรี ทิมแจ รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหก หมู่เรียน หกสิบสองทับหกสิบสี่ กิจกรรมที่ หนึ่ง วันที่ สี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรเจกต์สี่ นางสาวมานิตา ทิมหอม รหัส หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หก หมู่เรียนที่ หกสิบสองทับหกสิบสี่
กิจกรรมที่ หนึ่ง โพสต์เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ สี่ กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กิจกรรมที่ สอง โพสต์เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ หรือรัชกาลที่ สิบ กิจกรรมที่ สาม โพสต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมที่ สี่ โพสต์เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือรัชกาลที่ เก้า กิจกรรมที่ ห้า โพสต์เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า
กิจกรรมที่หนึ่ง วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ทรงจัดตั้งศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางแห่งการตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และเพื่อให้เกิดประโยชน์และความคุ้มค่าอย่างสูงสุด กิจกรรมที่สอง วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชกรณียกิจด้านสังคมสงเคราะห์ เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมชุมชนแออัดในกรุงเทพหลายแห่ง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องกีฬา เครื่องดับเพลิง พระราชทานพระราชทรัพย์สนับสนุนโครงการของชุมชน กิจกรรมที่สาม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โปรดเกล้าให้ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระราชทานว่า มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพิเศษ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ พระราชทานทุนเริ่มแรก และทรงรับเป็นประธานกรรมการบริหารของมูลนิธิด้วยพระองค์เอง กิจกรรมที่สี่ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านพระราชกรณียกิจโครงการแกล้งดิน พระองค์ทรงเห็นถึงปัญหาที่ชาวบ้านพบเจอ นั่นคือปัญหาดินเปรี้ยว จนไม่สามารถทำการเกษตรใด ๆ ได้ พระองค์จึงคิดหาทางแก้ด้วยวิธีการที่เรียกว่าแกล้งดิน โดยโครงการนี้ใช้เวลาศึกษาทดลองอีก สอง ปี ที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทอง กิจกรรมที่ ห้า วันปิยมหาราช มีพระราชดำริที่จะสร้างโรงพยาบาลเพื่อรักษาประชาชนด้วยวิธีการแพทย์แผนใหม่ เนื่องจากการรักษาแบบเดิมนั้นล้าสมัย ไม่สามารถช่วยคนได้อย่างทันท่วงที ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายเมื่อเกิดโรคระบาด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริการเกศิน วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ที่ สี่ Self Development Activity สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว